สวัสดีครับผมแม็กครับ แล้ววันนี้เราอยู่กับแบรนด์รถจักรยานยนต์ที่ต้องเรียกได้ว่าวันนี้ร้อนพอๆกับแดดประเทศไทยครับ อย่างแบรนด์ ZONTES ครับ วันนี้ผมจะพามาดูทั้ง 2 รุ่นครับ ในรุ่นที่ได้รับความนิยมล่าสุดคันนี้เลยครับ เจ้า 368G ครับ และอีกหนึ่งรุ่นครับ อย่างเจ้า 350E โดยรถทั้ง 2 รุ่นครับ ต้องบอกว่าได้รับความนิยมและมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนครับ วันนี้ผมจะพามาดูทั้ง 2 รุ่นนี้ครับ ว่ามีความแตกต่างความน่าสนใจเป็นอย่างไรบ้างครับ แล้วถ้าเป็นคุณครับดูจบแล้วคุณจะเลือกคันไหน วันนี้มาดูไปพร้อม ๆ กันครับ
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. One by one, billion by billion, been holding on. Time for the time for the long time.
เรามาทำความรู้จักกับแบรนด์ ZONTES กันก่อนนะครับ อย่างที่แรกๆเลยเนี่ยแบรนด์ ZONTES ครับมาจากประเทศจีนแผ่นดินใหญ่แน่นอนครับ โดยในแบรนด์ ZONTES เนี่ยก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2003 ครับ ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยต้องบอกเลยว่าประมาณ 21 ปีเข้าไปแล้วนะสำหรับแบรนด์นี้ซึ่งทำการตลาดครับ โดยในประเทศจีนเนี่ยต้องบอกเลยว่าแบรนด์ ZONTES ได้รับความนิยมอย่างมากครับ เนื่องจากแบรนด์ ZONTES เองนะครับทั้งในเรื่องของการพัฒนารวมไปถึงเรื่องของการผลิตครับ มีโรงงานที่ได้มาตรฐานแล้วก็ส่งออกทั่วโลกครับ แบรนด์ ZONTES เองวางตัวเองอยู่ใน position ต้องถือว่าเป็นแบรนด์พรีเมียม high-end ครับสำหรับรถจักรยานยนต์ ดังนั้นครับไม่แปลกเลยครับที่แบรนด์ ZONTES จะได้รับความนิยมทั้งในเอเชียเองรวมไปถึงประเทศยุโรปมากกว่า 71 ประเทศครับสำหรับประเทศไทยเองนะครับต้องถือว่าได้รับความไว้วางใจครับจากบริษัท Dynamic Motor ประเทศไทยครับนำแบรนด์ ZONTES เข้ามาจัดจำหน่ายในประเทศไทยอย่างเป็นทางการครับถ้าย้อนกลับไปครับเมื่อประมาณสัก 6 เดือนที่แล้วเนี่ยเจ้าแบรนด์ ZONTES ครับเปิดตัวครั้งแรกครับกับ 2 โมเดลที่อยู่ข้างผมเลยครับเจ้า 350E และก็อีก 1 รุ่นครับอย่างเจ้า 350D ครับและอย่างล่าสุดนะครับ Motor Expo ที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกเลยว่าเจ้า 368G ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโมเดล line-up ครับที่ทาง ZONTES นำเข้ามาขายในประเทศไทยอย่างเป็นทางการครับผมเอาละอย่างที่บอกครับเรารู้ในเรื่องของประวัติอย่างในเรื่องของแบรนด์ ZONTES คร่าวๆแล้ว กลับมาตรงนี้กันอีกครั้งครับสำหรับเจ้า 368G และก็ 350E ใครที่กำลังคิดอยู่ครับว่าอยากจะได้รถแบรนด์นี้ความน่าสนใจ character ของตัวรถเองรวมไปถึงการใช้งานครับเป็นยังไงวันนี้ไปชมพร้อมๆกันครับ เอาละครับนั้นเราพามาดูสำหรับเจ้าตัวจี๊ดที่ได้รับความกระแสนิยมอย่างมากครับสำหรับเจ้า ZONTES 368G คันนี้ครับผมแน่นอนครับด้วยความบึกบึนของตัวรถ 368G เองเนี่ยมาในแบบ Adventure นะคุณจะเห็นได้จากความโดดเด่นเลยอย่างแรกคือชิวใสอันนี้ครับซึ่งสามารถปรับได้แบบ manual ปรับระดับได้ 5 ระดับนะซึ่งมันก็เหมาะสมกับการใช้งานที่ต้องการการปรับเปลี่ยนแบบว่ากระฉับกระเฉงรวมไปถึงการใช้งานซึ่งหลากหลายถามว่าการให้มาแบบนี้ปรับมือมันก็ได้ในเรื่องของความแข็งแกร่งการปรับกระชับ แล้วก็ใช้งานกับสถานการณ์ต่างๆ ในการขับขี่สไตล์ adventure ครับ รวมไปถึงการตกแต่งนี่ในเรื่องของ crash bar ตรงนี้ แล้วก็มีสปอตไลท์มาให้ ตรงเนี้ยหนึ่งคือเขาได้ตกแต่งมาดั้งเดิมจากโรงงานเลยนะ เพราะฉะนั้นความแข็งแกร่งจุดเชื่อมอะไรเนี่ย คุณมั่นใจหายห่วง มันมาจากงานประกอบที่ถูกผ่านการคิดมาแล้วนะครับผม รวมไปถึงทรงของไฟรถเป็น LED เต็มระบบตรงนี้แน่นอนอย่างชัดเจน และเขาให้เหลี่ยมสันมาค่อนข้างที่จะให้ความเป็น adventure ได้อย่างชัดเจนครับ ระบบไฟส่องสว่างตรงนี้ก็ถือว่าสำหรับแบรนด์ ZONTES นะ มั่นใจได้อยู่แล้วครับ และอีกหนึ่งไฮไลท์ครับก็ต้องบอกว่าเขาได้ทำการฝังตรงนี้เลยนะ ระบบกล้องทั้งหน้าและหลังเลย ตรงนี้เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีสำหรับยุคปัจจุบันรถจักรยานยนต์บ้านเรานะ ถือว่าล้ำกว่าใครเลยหนึ่งคือมันก็เป็นการบันทึกแบบ auto ไปด้วยในตัวครับ ยามคุณใช้งานตรงนี้สามารถบันทึกได้อัตโนมัติด้วยความชัดแบบ Full HD เลยนะ 1080 ตรงนี้ถือว่าเยี่ยมมากๆ และแน่นอนครับด้วยความเป็น Adventure Scooter นะล้อ ก็ได้เป็นล้อแบบซี่ลวดยางเป็น tubeless มาให้นะครับนี่ยางกึ่งบั้งอย่างนี้รวมกับล้อ sizing หน้า 17 หลัง 14 ครับ ในเรื่องของล้อ 17 นิ้วเนี่ยก็ให้มาในเรื่องของการขับขี่ในสไตล์ adventure ครับล้อหน้าขนาดใหญ่ขนาดนี้ แล้วซี่ลวดอย่างเงี้ยแข็งแกร่งแน่นอนมั่นใจได้แน่นอนครับ ระบบเบรก ABS ตรงนี้ยังมีมาให้ครับผม แล้วก็ด้วยความเป็น adventure ชัดเจนครับโช้ค upside down อย่างนี้ถูกมีมาให้เพื่อเหมาะสมกับการใช้งานได้อย่างดีเยี่ยมครับผม และในเรื่องของคาลิเปอร์เบรกครับแน่นอนว่านี่ครับได้แบรนด์จากสเปนอย่างแบรนด์เจจวนมานะ ซึ่งตรงนี้มั่นใจได้เลยว่าถือว่าเป็นแบรนด์สัญชาติสเปนที่ได้รับความนิยมอย่างมาก อย่างล่าสุดนะครับเขาก็ได้ข่าวว่าทาง Brembo เนี่ยก็ทำการเทคโอเวอร์ซื้อกิจการเจจวนไปแล้วนั่นเองนะครับ ถือว่าได้ในเรื่องของออปชันอย่างที่ผมว่ามาในช่วงหน้าถือว่าให้แบบจัดเต็มเลยทีเดียวนะครับสำหรับ 368G คันนี้ไปดูกันต่อครับ ในเรื่องของแฮนด์บาร์ของตัวรถอย่างแรกเลยเนี่ยเห็นเด่นๆเลยนะ ตรงนี้เขามีการ์ดแฮนด์มาให้ แข็งแรงพอสมควรเลยนะ เพราะว่า 1 คือบังแขนได้เต็มๆ มีช่วงกลางๆ มีก้านเป็นอลูมิเนียมตรงนี้มาให้ แล้วตรงนี้เป็นชิ้นพลาสติกค่อนข้างจะแข็งแรงครับ เหมาะสมกับรถสไตล์ adventure ไม่ต้องไปแต่งเพิ่มแล้วมีมาให้ครับผม ในเรื่องของตัวรถเป็นแบบแฮนด์บาร์มาให้ในการควบคุมรถนะ ได้อย่างสไตล์ adventure enduro เนี่ยคุณขับขี่เนี่ย ก็เรียกได้ว่าได้ท่วงท่าที่ถูกต้องและก็ในเรื่องของ handling การควบคุมที่มั่นใจได้ครับผม อย่างที่บอกครับตรงนี้โช้คอัพเป็น upside down ใช่ไหมตรงนี้ก็สามารถปรับระดับได้ทั้งหมดนะ ตรงนี้คุณมาดูได้นะ ถัดมาครับจากในเรื่องของแฮนด์บาร์ที่ผมบอกครับ คุณได้โช้ค upside down ซึ่งสามารถปรับ preload ปรับ compression ได้ตรงนี้สามารถปรับได้จากตัวรถเลยนั่นเองครับ และอีกหนึ่งจุดที่มีความโดดเด่นอย่างยิ่งครับสำหรับเจ้าจอ TFT ตรงนี้มีขนาด 8 นิ้วด้วยกันนะ ซึ่งในเรื่องของ Infotainment ต่างๆ เทคโนโลยีปรับเปลี่ยน interface ต่างๆ ตามความชอบ รวมไปถึงอย่างที่ผมบอกครับ มันสามารถที่จะ playback ดูข้อมูลที่เป็นกล้องหน้าหลังของตัวรถเองได้จากหน้าจอเลย รวมไปถึงในเรื่องของการเชื่อมต่อแอปพลิเคชันสำหรับเจ้า ZONTES Intelligent เนี่ย คนที่เป็นเจ้าของรถก็สามารถที่จะ Connect เชื่อมต่อ เพื่ออำนวยความสะดวกในการใช้งานได้มากขึ้นครับ ถัดมาครับในเรื่องของประกับแฮนด์ทั้งสองฝั่งที่ต้องบอกเลยว่าปุ่มฟังก์ชันค่อนข้างที่จะแน่น แต่ไม่ได้ไร้สาระนะครับ เขาให้มาเพื่อการใช้งานที่เรียกได้ว่ากระชับและมั่นใจได้หนึ่งคือในเรื่องของระบบไฟเลี้ยวต่างๆ Emergency เนี่ยตรงนี้ไฟสูงไฟต่ำค่อนข้างที่จะคุณภาพดีเลยถามผมนะ การ touching การสัมผัสเนี่ยถือว่าดีเยี่ยมเลย รวมไปถึงการ setting ต่างๆครับก็ควบคุมง่ายแทบจะมือ 2 นิ้วเลยนะ ปรับเซตปรับโหมดอะไรอย่างเงี้ยตรงเนี้ยควบคุมได้แล้วก็ผลต่างๆ มันก็จะแสดงที่หน้าจอครับ รวมไปถึงอีกฝั่งหนึ่งตรงนี้ก็สามารถปรับโหมดของตัวรถได้นะ Eco โหมด Sport เปิด seat เปิดเบาะ รวมไปถึงปรับโหมดในเรื่องของระบบ traction control เนี่ยก็สามารถควบคุมได้จากแฮนด์ทั้งสองข้างเลยครับ อีกหนึ่ง detail เล็กๆน้อยๆครับในเรื่องของแฮนด์ครับก็ค่อนข้างที่จะให้ลายมาแบบกันลื่นกระชับนะในสไตล์รถ adventure อย่างเงี้ยบางครั้งนะบางสถานการณ์อาจจะมีน้ำบ้างมีอะไรบ้างการที่จับ grip ได้กระชับมั่นใจนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความใส่ใจเล็กๆน้อยๆที่ ZONTES เล็งเห็นครับผม ถัดลงมาครับ อันนี้พ่อบ้านน่าจะชอบแล้วหลายๆ คนน่าจะใช้เป็นข้ออ้างในการขอซื้อรถได้อย่างดีครับสำหรับนี่เลยเขาเก็บเนียนๆอย่างนี้ถ้าไม่เห็นก็ไม่รู้นะ แต่นี่คือจุดครับสำหรับ ภาษาบ้านๆเลยก็รถซื้อแกงนะ เอาไว้หิ้วถุงแกง เอาไว้หิ้วของอเนกประสงค์ตรงนี้ก็สามารถที่จะ ในเรื่องของการใช้งานได้ดี ใช้งานได้จริงนะ แล้วก็เป็นการเก็บงานที่ค่อนข้างเนียนด้วย คือหนึ่งคือหลายๆรุ่นใช่ไหมมันจะคาไว้อย่างเงี้ย บางทีเราไม่ได้เกี่ยวอะไร มันอาจจะไปกงไปเกี่ยวได้ อันนี้เขาก็ถือว่าใส่ใจเก็บมาให้ พอคุณไม่ใช้คุณเก็บมา แต่ไม่ต้องห่วงครับว่าใต้เบาะขนาด 52 ลิตรเนี่ยก็ถือว่าเป็นลำดับต้นๆ ความจุในตลาดรถสกูตเตอร์บ้านเราเลยก็ว่าได้นะอ้าวอีกหนึ่งจุดเล็กๆครับ ก็คือนี่เลยเติมถังน้ำมันครับ ไม่ต้องลงจากรถก็ได้นะ ง่ายๆเลย เปิดกดแล้วก็อย่างนี้เลยครับ แน่นอนว่าพอคุณล็อกรถเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะเปิดได้นะ ตรงเนี้ยผมมองว่า มันเป็นอีกหนึ่งจุดที่เท่รถสไตล์ adventure ปกติเราจะเห็นนะในเรื่องของ option พวกนี้จะอยู่ในรถเกรด top ๆนะครับถือว่า ZONTES นำมาใส่ให้เพื่ออำนวยความสะดวกได้อย่างมากมายครับ อย่างที่ผมบอกครับนอกจากจุดเติมน้ำมันที่คุณแทบจะไม่ต้องลงจากรถแล้วเนี่ยตัวรถครับยังมีเขาเรียกว่าภาษาบ้านๆเนาะเก๊ะหน้าตรงนี้ฝั่งซ้ายมือครับ นี่กดอย่างนี้เลย ออกมาครับสามารถเก็บของได้อย่างสบายครับ แม้จะไม่ได้ใหญ่มาก แต่ก็ต้องถือว่า เก็บไว้เก็บของเล็กๆ อย่างเช่น มือถือยามฝนตกอะไรเงี้ยผมว่ายังมองว่าสามารถที่จะเก็บได้นะครับ เป็นอีกหนึ่งความใส่ใจเลยนะครับ เพราะว่าเขามีช่อง USB ตรงนี้มาให้ครบถ้วนเลยนะเนี่ยเป็น USB A และ USB C ตรงนี้ก็สามารถที่จะเสียบได้ นอกจากนี้นอกจากจุดที่อยู่บริเวณใต้เก๊ะแล้วยังมีอีก 2 จุดครับ ก็น่าจะอยู่บริเวณใต้หน้าจอรถตัวนี้ครับ 1 จุด แล้วก็บริเวณใต้เบาะครับ เรียกได้ว่าช่องชาร์จมือถือเนี่ยมีถึง 3 จุดด้วยกัน ใครพกมือถือ 1 เครื่อง 2 เครื่อง 3 เครื่อง ผมว่าไม่มีปัญหาเลยนะตรงนี้ ถือว่าให้มาเยอะอันนี้เยอะเกินใช้งานแล้วก็ถือว่าเป็นข้อดีแล้วกันนะอีกหนึ่งจุดครับในเรื่องของกุญแจครับในยุคนี้แล้วรถคันนี้ก็เช่นเดียวกันครับเพราะว่านี่คุณได้กุญแจมาเป็นแบบ keyless อย่างนี้เลยที่ผมถือว่าเป็น keyless เวอร์ชัน 3.0 ครับที่สามารถกันน้ำได้ถึง IP67 ด้วยกันเรียกได้ว่าถ้าเราคุ้นหูคุ้นตากันดีครับในยุคนี้ครับหน้าตามันจะคล้ายๆนาฬิกาครับที่ยอดฮิตช่วงนี้เขาใช้กันนะซึ่งถ้าคุณซื้อนะเขาจะแถมในเรื่องของสายคาดเป็นเหมือนนาฬิกาเก๋ๆเท่ๆอย่างนี้มาให้ด้วยและเวลาใช้งานจริงก็เก็บไว้ในตัวรถเก็บไว้ติดกับตัวคุณก็ได้นะตรงนี้ไม่ห่วงเลยกันนงกันน้ำเนี่ยสบายไม่มีปัญหาเลยครับถือว่าอันนี้เท่ๆแล้วกันนะสำหรับกุญแจของตัวรถเองครับผมและแน่นอนครับด้วยความเป็นกุญแจ keyless อัจฉริยะครับยุคนี้ครับบางทีเรากังวลใช่ไหมจอดรถไม่ได้ดับตัวรถเนี่ยจะลืมดับรถหรือว่าลืมล็อกรถอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าคุณถือกุญแจ keyless ติดกับตัวเราไว้นะแล้วพกไว้เนี่ยเดินออกจากตัวรถเนี่ยไม่เกินเนี่ยระยะ 2-3 เมตรเนี่ยแป๊บเดียวรถดับแล้วครับมันก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความปลอดภัยที่ตรงนี้เขามีมาให้นะครับผมอ้าวไปดูกันต่อครับผม และอีกหนึ่งจุดครับสำหรับเบาะนั่งเนี่ยต้องบอกเลยว่าทาง ZONTES ครับมีเทคโนโลยีในเรื่องของการ vacuum สุญญากาศตัวเบาะเองเพราะฉะนั้นคุณจะเห็นได้ว่าตัวเบาะมีการออกแบบมาให้ค่อนข้างที่จะหนานุ่มแต่มีความกระชับนะสำหรับ 368G คันนี้รวมไปถึงลวดลายที่เขาให้มาเนี่ยมันก็ค่อนข้างไปทางรถสไตล์ adventure มี detail เหมือนกันตัวรถนะครับมีพนักพิงหลังมาให้ตรงนี้นี่เขามีตัวเขียนคำว่าโลโก้เป็น adventure ตรงนี้มาให้เป็นตัวย่อนะแล้วโลโก้ของแบรนด์เนี่ย ZONTES มีมาให้หนึ่งคือนอกเหนือจากความสวยงามที่มองเห็นแล้วเนี่ยยังช่วยในการขับขี่ระยะทางไกลเนี่ยตรงนี้พอมีพนักพิงมาให้คุณก็จะไม่เมื่อยมากครับเหมือนมีจุดให้ยึดในช่วงระหว่างวางสะโพกได้เบาะเป็นแบบ2ตอนตรงนี้รวมไปถึงของคนซ้อนก็มีความกระชับหนานุ่มเช่นเดียวกันครับผมถัดจากเบาะลงมาครับในเรื่องของที่วางเท้าครับตรงนี้ถือบอกเลยว่ามีจุดเด่นอย่างยิ่งครับเพราะหนึ่งคือคุณจะเห็นเป็น skid plate ตรงนี้ มีมาให้นะเป็นอลูมิเนียมแล้วก็มีเป็น ชิ้นที่เป็นตัวยางมาให้ครับทั้งเวลาพักเท้าวางแบบเหยียดไปข้างหน้าหรือวางเท้าตรงๆนะตรงนี้มีมาให้หนึ่งคือการมีมาให้อย่างเงี้ยสำหรับรถ adventure ในสไตล์นี้นะครับมันก็เป็นการ touching การสัมผัสพื้นได้อย่างมั่นใจนะเวลาควบคุมรถเพราะว่าบางทีบางสถานการณ์นะครับอาจจะมีในเรื่องของมีน้ำมีโคลนบ้างรวมไปถึงไม่ต้องอะไรหรอกบางทีฝนตกใช้งานจริงๆเนี่ยการมี skid plate ตรงนี้มาให้อะมันก็ป้องกันการลื่นไถลได้ดีครับสำหรับการใช้งานนะครับแล้วอีกหนึ่งจุดครับที่ต้องบอกว่าเป็นไฮไลท์เลยคุณจะเห็นได้ว่าทำไมตัวรถ ให้ในเรื่องของพักเท้ามา2ตำแหน่งด้วยกัน ตำแหน่งนี้เราคุ้นกันอยู่แล้วแน่นอนว่าสำหรับพักเท้าหลังสำหรับคนซ้อนนะเหยียบยืดได้เต็มนะแล้วก็ค่อนข้างที่จะแข็งแรงเลยเอาออกอย่างนี้เข้าอย่างนี้นะง่ายๆไม่ต้องแปลกใจแต่อีกจุดหนึ่งครับสำหรับพักเท้าที่อยู่ในตำแหน่ง center พอดีของตัวรถเนี่ยการให้มาครับพอเขาเล็งเห็นแล้วว่าการขับขี่ในสไตล์นี้คุณจะเพิ่มอรรถรสเพิ่ม emotional ในการขับขี่ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพก็คือในเรื่องของ บางครั้งยืนขี่ครับผมเพราะตัวรถเป็น handlebar ใช่ไหมในการควบคุมหนีบรถ grip ได้เพราะโดยปกติรถสกูตเตอร์ทั่วไปในทรงนี้บ้านเราก็จะถ้ายืนมันก็จะหนีบแนวนี้ จุดยึดจุดศูนย์ถ่วงมันไม่ได้ center กลางพอดี การที่มีจุดวางพักเท้าตรงนี้มาให้อะมันก็เติมเต็มในเรื่องของการขับขี่ได้ดีมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงการผ่านสถานการณ์บางอย่างที่อาจจะต้องยืนขับขี่แล้วควบคุมได้อย่างมั่นใจ ตรงนี้มีมาให้ ซึ่งมันก็เป็นเหตุผลเดียวที่รับกับทรงรูปเบาะนี้ คุณยืนขี่หนีบรถได้อย่างมั่นใจแน่นอนครับ และก็เป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงให้พักเท้ามา 2 แบบ และอีกหนึ่งจุดครับยังมี detail ใส่ใจนะความเป็น adventure อย่างยิ่งเลย ซึ่งเนี่ยแผ่นยางตรงเนี้ย เขาสามารถถอดออกได้นะ เพื่ออะไรหลายคนก็งง พอถอดแผ่นยางตรงนี้ออกใช่ไหมครับ ตรงบริเวณพักเท้าก็จะเป็นก้านในรถสไตล์ adventure ในรถสไตล์ enduro เขาจะเป็นเหล็กก้านอย่างนี้มาให้ เพื่อว่าบางทีมันมีดงมีดินหรืออะไรเนี่ย แล้วสำหรับพอเป็นเหล็กก้านอย่างเงี้ยการยึดเกาะมันจะยึดเกาะได้ดีมากยิ่งขึ้นในบางสถานการณ์ที่ไม่ใช่ทาง on-road นะครับต่อจากเรื่องพักเท้าครับ อีกหนึ่งจุดสำหรับรถสไตล์ adventure scooter อย่างนี้ครับ ตัวรถให้ground clearance ที่มีระยะค่อนข้างสูงมา ยิ่งเมื่อเทียบกับเจ้า 350e เนี่ยสำหรับ 368G ต้องถือว่ามีground clearance ที่สูงทำให้การขับขี่ในทางออฟโรดเนี่ยสามารถผ่านอุปสรรคได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นครับผม และแน่นอนครับการที่รถได้ground clearance ที่มีระยะสูงขึ้นมาเนี่ยครับตัวใต้ท้องรถครับก็ยังใส่ใจครับ ตรงนี้มีการ์ดป้องกันบริเวณใต้ท้องรถมาให้ กันในเรื่องของการหินดงหินดีด หรือในเรื่องการผ่านอุปสรรคครับ สร้างความปลอดภัยให้ตัวรถดีมากยิ่งขึ้นครับ อีกหนึ่งจุดครับ นอกเหนือจากนี้ครับในเรื่องของท่อตัวรถนะ ต้องบอกเลยว่าตรงนี้เป็นสแตนเลสทั้งใบครับ ได้รับดีไซน์รูปลักษณ์ให้ออกมีความโฉบเฉี่ยว และเป็นสไตล์ adventure แน่นอนเข้ากับตัวรถครับ มาดูกันที่ส่วนท้ายของ 368G กันบ้างครับ แน่นอนว่ารถสไตล์ Adventure Scooter เนี่ยก็มีdetail เล็กๆ น้อยๆอีกมากมาย ซึ่งเสริมให้ตัวรถใช้งานได้ดีมากยิ่งขึ้นครับ อย่างแรกที่เห็นโดดเด่นเลยนะครับ อย่างในเรื่องของโช้คอัพคู่ตรงนี้มีsub tank สามารถปรับระดับได้นะ เหมาะสมกับการใช้งานแน่นอนได้เป็นอย่างดีครับผม แล้วก็มีในเรื่องของเราเห็นกล้องหน้าแล้วใช่ไหมตำแหน่งของกล้องหลังตรงนี้ก็มีมาให้ครับ ใต้บริเวณไฟท้ายที่เป็น LED นะ ตรงนี้คุณได้กล้องหลังที่ฝังมาให้เลยตรงนี้ อยู่ในตำแหน่งที่ผมมองว่ามองแล้วไม่รกสายตาครับ เข้ากับตัวรถดีเช่นเดียวกันครับ แล้วถัดลงมาครับ คุณได้ล้อหลัง sizing ขนาด 14 นิ้วครับ ตรงนี้เป็น tubeless เช่นเดียวกันกับล้อหน้านะครับ และแน่นอนครับสำหรับใครที่ชื่นชอบในการขับขี่สไตล์ adventure ในทางออฟโรดเนี่ย การปรับเปลี่ยนในเรื่องของระบบ ABS ล้อหลังได้เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดครับ เพราะสำหรับการใช้งานจริงแล้ว รถรุ่นนี้สามารถปิด ABS ล้อหลังได้ครับผม ซึ่งก็แน่นอนว่าการให้ออปชันมาขนาดนี้ครับ คุณสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามการต้องการครับ ไม่ว่าจะเป็นขับ on-road หรือว่าออฟโรดนั่นเองครับผม และนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดของเจ้า ZONTES 368G ครับ เดี๋ยวผมพาไปดูอีกหนึ่งรุ่นครับสำหรับเจ้า 350e กันครับผม และอีกหนึ่งรุ่นครับสำหรับเจ้า ZONTES 350E ครับแน่นอนด้วยว่ารูปลักษณ์ดีไซน์เนี่ยแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับสำหรับรถคันนี้เนี่ยถือว่าออกแบบมาในแนวทางของ Luxury Scooter ครับคุณจะเห็นได้จากเหลี่ยมสันของตัวรถ มีความเว้าความมนตลอดของตัวรถเต็มๆครับ ซึ่งแน่นอนว่าดีไซน์ของตัวรถนะครับมีการเล่นเส้นสายครับรวมไปถึงเหลี่ยมเว้าเหลี่ยมมนตรงนี้มันให้ความหรูหราเป็นอย่างยิ่งครับคุณจะเห็นได้อย่างโดดเด่นเลยสำหรับชิลขนาดใหญ่ครับตรงนี้ต้องบอกเลยว่าด้วยความ luxury ของเขานะเป็นชิลปรับไฟฟ้านะครับผมตรงนี้สามารถปรับได้และเป็นชิลใหญ่ค่อนข้างสวยงามเลยครับสำหรับ 350e เนี่ยต้องบอกเลยว่าคุณได้ดีไซน์เท่ๆมานะครับเพราะว่าเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะ6ดวงตรงนี้แบบ LED หล่อๆตรงนี้มาให้ในเรื่องของความส่องสว่างในเรื่องของการใช้งานเนี่ยหายห่วงครับผมในเรื่องของตัวรถนะครับสำหรับ 350e นะครับเขาได้ล้อ sizing ขนาด 15 นิ้วมานะครับเป็นล้อแม็กสวยๆ อย่างนี้เลยรวมไปถึงระบบช่วงโช้คหน้าเนี่ยเป็นแบบ telescopic ครับและรวมไปถึงระบบเบรก ABS ตรงนี้ port จากเจจวนประเทศสเปนเช่นเดียวกันครับผมสำหรับเจ้า 350e ต้องบอกเลยว่าออกแบบมาแบบรูปทรงเพื่อการใช้งานง่ายครับ Luxury ใช้งานได้ในเมืองดังนั้นคุณจะเห็นหน้าจอตรงนี้ถ้าเทียบกับ 368G ต้องบอกว่าหน้าจอเป็น TFT เหมือนกันนะแต่ sizing อาจจะเล็กลงมาหน่อยแต่ก็พอเหมาะพอเจาะกับการใช้งานครับรวมไปถึงตำแหน่งในเรื่องของช่อง USB-A เนี่ยตรงนี้ก็มีมาให้ไม่แตกต่างกันครับผมไล่เรียงลงมาครับตัวรถก็มีมาให้นะในเรื่องของการ์ดแฮนด์แต่จะแตกต่างกันครับเพราะตรงนี้เนี่ยเห็นไหมเป็นชิ้นพลาสติกเต็มใบเลยหนึ่งคือเราอาจจะไม่ได้ไปใช้งานลุยอะไรขนาดนั้นแต่ให้มาเนี่ยเสริมในเรื่องของภาพลักษณ์กับการใช้งานในเมืองได้ก็ถือว่าป้องกันในเรื่องของมือจับทั้งสองฝั่งได้ดีเช่นเดียวกันครับถัดมาในส่วนของแฮนด์ในการควบคุมครับต้องบอกเลยว่ามีความแตกต่างกันนะเพราะตัวรถตรงนี้ 350e เนี่ยปรับระดับได้เช่นเดียวกันแต่แฮนด์บาร์ค่อนข้างจะโอบรับเข้ามากับแขนทั้งสองข้างครับหนึ่งคือให้ความสะดวกสบายในการขับขี่ครับในเรื่องของการซอกแซกในเรื่องของการใช้งานภายในเมืองเนี่ยตำแหน่งที่ให้มาตรงนี้ถือว่าพอเหมาะพอเจาะรวมไปถึงขับขี่ทางไกลครับในการยื่นมือก็ไม่เมื่อยมากเกินไปในการขับขี่ครับสำหรับประกับแฮนด์ทั้งสองฝั่งครับปุ่มควบคุมเนี่ยไม่ได้แตกต่างกันมากครับจะแตกต่างกันในเรื่องของฟังก์ชันต่างๆครับอย่างเช่นในเรื่องของ 350e เนี่ยเรามันสาย Luxury ใช้งานในเมืองสะดวกสบายอย่างนี้ครับตรงนี้มีในเรื่องของการ set up ในเรื่องของปรับระดับชิลไฟฟ้าตรงนี้มาให้กดได้เลยครับปรับระดับในเรื่องของปุ่มอื่นๆก็มีเช่นเดียวกันครบถ้วนครับ Emergency ครับไฟลงไฟเลี้ยวต่างๆในเรื่องของการปรับโหมดในเรื่องของงาน Setting ซึ่งทำงานประสานงานกับจอ TFT ตรงนี้มีมาอย่างครบถ้วนครับแล้วก็โหมดการทำงานก็เช่นเดียวกันครับมีโหมดในเรื่องของโหมดสปอร์ตและโหมด Eco มาให้ครับความสะดวกสบายแน่นอนว่าตรงนี้แทบไม่ต่างกันครับแตกต่างกันในเรื่องของออปชันการใช้งานต่างๆสำหรับผมสายสบายสายสะดวกผมมองว่าสำหรับเจ้า 350e ก็ค่อนข้างที่จะมีฟังก์ชันครบถ้วนแล้วครับผมอีกหนึ่งจุดเด่นเลยครับที่ไล่เรียงลงมาคุณจะเห็นได้อย่างตัวรถคันนี้มีเบาะที่มีระดับที่ค่อนข้างแตกต่างกันทั้งคนนั่งคนซ้อนและก็มีในเรื่องของตำแหน่งที่ค่อนข้างต่ำเมื่อเทียบกับ 368G ในเรื่องของการใช้งานนั้นคุณคร่อมรถได้อย่างง่ายดายครับตำแหน่งของเท้าถึงเต็มที่แน่นอน นั่งในท่วงท่าที่เรียกได้ว่าเหมือนนั่งบนเก้าอี้ครับ แล้วตัวเบาะเองเนี่ยก็เป็นเบาะชิ้นเดียวนะ แต่ว่าเขาไล่ระดับตรงนี้มาให้ ก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีเดียวกันครับสำหรับ vacuum เช่นเดียวกับ 368G สำหรับเบาะนะ ถามผมแล้วผมรู้สึกว่าตัวเบาะมีความกระชับ และมีความหนานุ่มค่อนข้างที่จะมากกว่านั่นเองครับผมสำหรับ 350e คันนี้นะ มันนุ่มกว่าจริงๆ แล้วในเรื่องของ position ที่เขาไล่ต่ำลงมาเนี่ยขามันเต็มพื้นขับขี่ได้อย่างมั่นใจครับ ตัวบริเวณใต้เบาะครับ ตรงนี้จุดเติมน้ำมันนะ ตรงนี้แตกต่างกันสำหรับ 350e เนี่ยตรงนี้เขาก็กดปุ่มเปิดได้เลย ปึ้ง แล้วก็เด้งขึ้นมาตรงนี้ในเรื่องของจุดที่เป็นเติมน้ำมัน เพราะฉะนั้นความอเนกประสงค์ความสะดวกอ่ะผมมองว่า 350e ก็มีความสะดวกเช่นเดียวกัน แต่พอเปิดเด้งขึ้นมาก็จะเป็นแบบบิดหมุนนะ ซึ่งก็จะแตกต่างจาก 368G ครับผม และอีกหนึ่งจุดที่มีความแตกต่างอย่างชัดเจนครับสำหรับ 350e ซึ่งมองว่าได้ในเรื่องความอเนกประสงค์มากกว่านั่นก็คือในเรื่องของเก๊ะหน้าช่องเก็บของทั้งหน้า เพราะว่า 350e มี 2 ฝั่งครับเนี่ยฝั่งซ้ายและก็ฝั่งขวา แน่นอนครับว่าในเรื่องของฝั่งซ้ายครับตรงนี้ ช่องเก็บของที่ค่อนข้างลึก ถ้าคุณจะเห็นแขนผมเข้าไปครึ่งแขนแล้วยังเก็บได้ แล้วก็ฝั่งขวาเช่นเดียวกัน ถามว่าทำไมตรงนี้ซึ่งแตกต่างกับ 368G อย่างชัดเจนครับ 368G จะเน้นมากระชับมากกว่าช่องเก็บของอาจจะน้อยกว่า แต่ 350e ครับ คุณได้ช่องเก็บของขนาดใหญ่ 2 ฝั่งเลยนะ ทั้งซ้ายและขวาตรงนี้ โอ้โห กว้างมาก รวมไปถึงครับเจ้า 350e ครับ ช่องเก็บของขนาดใหญ่แล้ว จุดชาร์จนี่ครับ คุณได้ช่อง USB ตรงนี้มาให้ที่บริเวณฝั่งซ้ายเช่นเดียวกันกับเจ้า 368G เช่นเดียวกัน มีมาให้ 2 สล็อตนะ เป็น USB A แล้วก็ USB-C ครับ ซึ่งผมมองว่านี่ถือว่าเป็นข้อแตกต่างแล้วก็ ออปชันที่แต่ละคนก็ชื่นชอบแตกต่างกันนะสำหรับช่องเก็บของหน้ารถคันนี้ครับผม มาดูกันที่อีกหนึ่งจุดครับ อย่างเจ้าใต้เบาะในเรื่อง 350e เนี่ยคันนี้คุณได้ใต้เบาะขนาดใหญ่นะ เก็บหมวก full face เนี่ยได้ 2 ใบเต็มๆ ถือว่าคุณได้เบาะใหญ่เลยทีเดียวครับ แต่ถ้าเมื่อเทียบกับเจ้า 368G ผมมองว่าเจ้า 368G จะได้ขนาดที่ใหญ่มากกว่าเล็กน้อยนะครับผม และแน่นอนครับด้วยการออกแบบสไตล์ luxury ครับ การเก็บงานคุณจะไม่เห็นพักเท้าโผล่มาเลย เพราะว่าตรงนี้เขาถือว่าเป็นการเก็บงานอย่างดีครับ คุณต้องกดออกมาอย่างนี้ ในเรื่องของพักเท้า ถือว่าเป็นออปชันนะซึ่งใส่ใจนะ เป็นแบบ soft touch เด้งนะ เพราะเก็บงานอย่างนี้เลย พอคุณเก็บแค่นี้ เหมือนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับตัวรถเลยครับ ถือว่าเป็นการออกแบบครับในสไตล์ luxury ครับ ซึ่งค่อนข้างที่จะแตกต่างจากเท่า 368G ที่มีพักเท้าเต็มๆ เห็นโดดเด่นครับ อันนี้ผมมองว่าใช้งานง่าย สาวๆ น่าจะชอบนะ มือไม่ต้องไปโดน ใช้เท้าเตะเอาก็ออกมาได้แล้วครับ แน่นอนว่าจุดวางเท้าของเจ้า 350e เนี่ยก็ค่อนข้างได้มาตรฐานแล้วก็sizing ขนาดใหญ่นะ ตรงนี้ เป็นชิ้นพลาสติกนะ ซึ่งแตกต่างจากเจ้า 368G แต่ว่ามีก็ในเรื่องของพลาสติกที่เป็นจุดแข็ง แล้วก็เป็นจุดที่เป็นจุดนุ่มๆมาให้การยึดเกาะได้ดีเช่นเดียวกันครับผม เราไปดูกันที่ส่วนท้ายของ 350e กันบ้างครับว่าเป็นยังไงครับ มาดูกันที่ส่วนท้ายของเจ้า 350e กันบ้างครับผม อย่างแรกเลยเนี่ยในเรื่องของคนจับด้านหลังนะผมมองว่าตรงนี้นะมีจุดยึดเกาะ ซึ่งจับได้พอดีครับ แล้วก็ด้านใต้ครับมันไม่ได้เป็นชิ้นอลูมิเนียมเพียวๆนะ ตรงนี้ด้านใต้เป็นชิ้นที่มียางนุ่มๆตรงนี้มาให้ของตัวรถ เพราะฉะนั้นเวลาคุณจับแรงๆเนี่ยจับหนีบๆอ่ะมันก็จะไม่เจ็บมือมากครับสำหรับคนซ้อนซึ่งเป็นสาวๆด้วยนะไล่เรียงลงมาครับ ไฟท้ายเป็นแบบ Full LED เช่นเดียวกัน ซึ่งดีไซน์ก็แน่นอนว่า Luxury Sport อย่างนี้ ผมมองว่ามันมีความโฉบเฉี่ยวนะ หลายๆ คนก็ชื่นชอบ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของเจ้า 350e เลยก็ว่าได้ครับไล่เรียงลงมาคุณจะมีจุดที่เห็นนี่ 1 จุด แน่นอนว่านี่น่าจะเป็นอีกหนึ่งจุดที่สามารถเพิ่มเติมเป็นออปชันในเรื่องของระบบกล้องหน้าหลังตรงนี้ ซึ่งสามารถมีมาให้แล้ว add-on ได้นะ ตรงนี้เช่นเดียวกัน ถัดลงมาครับคุณจะเห็นนะบังโคลนเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นอีกหนึ่งจุดที่แตกต่างครับสำหรับการใช้งาน urban ใช้งานภายในเมือง หรือขับขี่ on-road ทางไกลๆเนี่ยคุณได้บังโคลนขนาดใหญ่เนี่ยในเรื่องของการป้องกันการดีดเนี่ยก็สามารถทำได้ดีกว่า 368G แน่นอนนะเพราะมัน sizing ใหญ่ขนาดนี้ ถือว่าดีมากเลยครับผม ในเรื่องของโช้คครับ คุณได้โช้คหลังเป็นโช้คคู่ตรงนี้มาให้ครับล้อหลังขนาด 14 นิ้วเป็นล้อแม็กเช่นเดียวกันนะดิสเบรกก็มีมาให้ตรงนี้ครับผม และในเรื่องของท่อครับ คุณได้เป็นท่อสแตนเลสครับ มีน้ำหนักที่ค่อนข้างเบาเช่นเดียวกันกับเจ้า 368G ครับ แต่จะแตกต่างกันด้วยรูปลักษณ์ในการดีไซน์นะ ผมมองว่าอันนี้ก็ดูเป็น City Use ครับ สวยงามเลยทีเดียวครับผม และนี่ก็เป็นภาพรวมของภาพลักษณ์ของทั้ง 2 รุ่นนะ ระหว่างเจ้า 368G และก็ 350e จากทาง ZONTES นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องขุมพละกำลัง ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของตัวรถ 2 คันที่มีความแตกต่างกันบ้างครับ ว่าเป็นอย่างไร เดี๋ยวเล่าให้ฟังครับ อันนี้มาดูกันในเรื่องขุมกำลังครับสำหรับเจ้า 368G แล้วก็ 350e แม้ดูภายนอกครับ คุณอาจจะคิดว่านี่คือรถที่ปรับเปลี่ยนเฉพาะในเรื่องของรูปลักษณ์หรือว่ารูปทรงภายนอกหรือเปล่า แต่ไม่ครับสำหรับแบรนด์ ZONTES เองครับใส่ใจครับในเรื่องของการออกแบบครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของขุมกำลังมีความแตกต่างกันแน่นอนครับ อย่างคันแรกครับสำหรับเจ้า 368G ครับ CC ของตัวรถเนี่ยให้มาสมชื่อครับ ตัวรถครับมาด้วยขนาด 368 cc 1 สูบ 4 วาล์วครับ ได้ลูกสูบแบบ forged ครับ หัวฉีดจาก Bosch ครับ แล้วรถคันนี้นะครับ ได้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ 38.23 แรงม้าที่ 7,500 รอบต่อนาทีครับ โดยแรงบิดสูงสุดของตัวรถอยู่ที่ 40 นิวตันเมตรที่ 6,000 รอบต่อนาทีครับ แน่นอนว่าในรอบต้นเนี่ยถือว่าจัดจ้านครับ ออกแบบมาให้เหมาะกับสไตล์และการใช้งานในสไตล์ on-road และ Adventure Off-road ครับผม และในเรื่องของถังน้ำมันครับของเจ้า 368G เนี่ยจะมีขนาดที่ใหญ่กว่าครับ เพราะได้ความจุมากถึง 17 ลิตรด้วยกันครับ ซึ่งจะแตกต่างจาก 350e ครับที่มีความจุถังน้ำมันอยู่ที่ 16 ลิตรครับผม เพราะว่าเจ้า 368G เนี่ยเขาถูกออกแบบแล้วมองเห็นว่าในการขับขี่ในสไตล์ adventure หรือสไตล์ทางไกลเนี่ยอาจจะต้องการปริมาณถังน้ำมันที่มากกว่าในการเดินทางและการใช้งานครับผม แล้วมาดูอีกรุ่นครับสำหรับเจ้า 350e ครับในเรื่องของขุมกำลังของตัวรถคันนี้นะครับ ในเรื่องของเครื่องยนต์ครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด 349 cc 1 สูบ 4 วาล์วครับ แล้วก็ได้ในเรื่องของหัวฉีดจาก Bosch ครับ แล้วตัวรถเองเนี่ยได้รับพละกำลังสูงสุดอยู่ที่ 36 แรงม้าที่ 7,500 รอบต่อนาทีครับ แล้วแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 38 นิวตันเมตรที่ 6,000 รอบต่อนาทีครับ เรียกได้ว่าเขาเคลมเลยนะสำหรับเจ้า 350e เนี่ยว่าให้ในเรื่องของ CC มาเนี่ยใกล้เคียงเต็มมากที่สุดครับในคลาสนี้เลยก็ว่าได้ครับผม แน่นอนว่าในเรื่องของ 350e ครับ ตัวเครื่องยนต์ถูก setting มาให้ขับขี่ใช้งานได้ทั้งในเมืองและนอกเมืองนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอัตราต้นที่ดีครับ แต่ตัวรถคันนี้ในเรื่องของทำความเร็วปลายเนี่ยสามารถทำได้อย่างดีเยี่ยมครับผมสำหรับเจ้า 350e คันนี้ครับ มาถึงบทสรุปครับสำหรับใครที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับ ผมจะสรุปสั้นๆให้ฟังอีกครั้งนะครับสำหรับเจ้า 368G ครับถือว่าเป็น Adventure Scooter ครับในเรื่องของออปชันต่างๆครับทำมาเพื่อ support การใช้งานทั้ง on road และ off road ครับรวมไปถึงในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆ ที่มีมาให้ อย่างเช่น พวกระบบกล้องต่างๆ โหมดการใช้งาน ซึ่งน่าจะตอบโจทย์สำหรับใครที่ชื่นชอบในการใช้งานรถที่มีความอเนกประสงค์ครับสำหรับการใช้งานในเมืองเอง หรือกิจกรรมยามว่างครับสำหรับวันหยุดอยากจะมีกิจกรรม adventure รถคันนี้อย่างเจ้า 368G ก็ตอบโจทย์การใช้งานแน่นอนครับสำหรับอีกหนึ่งรุ่นครับสำหรับเจ้า 350e เนี่ยต้องมองว่าใครที่มองหารถสกูตเตอร์ในสไตล์ luxury ใช้งานในเมืองครับ อยากได้ความสะดวกสบายครับ อยากได้ความนุ่มนวลในการขับขี่ รวมไปถึงออปชั่นความอเนกประสงค์ในเรื่องของช่องเก็บของต่างๆครับ รถคันนี้ตอบโจทย์เป็นอย่างยิ่งครับ ชิวปรับระดับไฟฟ้าการใช้งานในเมือง หรือการใช้งานขับขี่ทางไกล ตัวรถตอบโจทย์อเนกประสงค์สำหรับรถสกูตเตอร์ไซส์กลางแน่นอนครับสำหรับเจ้า 350e คันนี้ครับผม ในเรื่องของศูนย์บริการของแบรนด์ ZONTES เนี่ย ตอนนี้สามารถเข้าบริการได้ที่ศูนย์บริการเช่นเดียวกับศูนย์บริการของรถสกูตเตอร์อย่าง Lambretta ครับสำหรับในประเทศไทยเนี่ยศูนย์ Lambretta ต้องบอกว่ามีมากกว่า 70 สาขาทั่วประเทศนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าแบรนด์ ZONTES สามารถนำ service เข้าที่ศูนย์บริการ Lambretta ได้เช่นเดียวกันครับ แล้วเร็วๆนี้ในปีหน้าครับสำหรับแบรนด์ ZONTES เองก็มี plan ที่จะเปิดศูนย์ที่เป็นศูนย์ standalone ครับในประเทศมากกว่า 10 สาขาขึ้นไป เรียกได้ว่าในเรื่องของการรองรับในการบริการครับ มีแต่จะ support แล้วก็เพิ่มมากขึ้นในอนาคต ให้คุณที่ใครคิดว่าจะซื้อเนี่ยมั่นใจได้มากขึ้น ในเรื่องของการให้บริการหลังการขายครับ นอกจากศูนย์บริการอย่างที่ผมบอกไปครับ ทาง ZONTES เองยังมีในเรื่องของ ZONTES Care ครับแฟนเพจครับตรงนี้ ซึ่งคุณสามารถเข้าไปสอบถามข้อมูลในเรื่องของการใช้งานได้นะ หรือคุณเป็นลูกค้าซื้อรถไปแล้ว เกิดข้อสงสัยครับว่ารถจุดนี้ใช้งานยังไง สอบถามในเรื่องของออปชันสอบถามในเรื่องของการแก้ไขปัญหาต่างๆ รวมไปถึง สอบถามข้อมูลในการแก้ไขปัญหาเนี่ยสามารถสอบถามไปได้ที่เพจ ZONTES Care ครับผม อีกหนึ่งสิ่งที่ผมตกหล่นไปเนี่ยน่าจะเป็นในเรื่องของราคาและโปรโมชั่นของทั้ง 2 คันนี้ครับ ในเรื่องของราคาของเจ้า ZONTES 368G ครับสำหรับโปรโมชั่นครับจนถึงสิ้นเดือนธันวาคมนี้ครับ ราคาของเจ้า 368G ครับอยู่ที่ 178,800 บาทครับ ราคาตอนนี้ถือว่าเป็นราคาโปรโมชั่นจนถึงสิ้นเดือนธันวาคมนี้นะครับ แน่นอนว่ายังรวมไปในเรื่องของกล้องหน้าหลังที่จะแถมไปด้วยครับสำหรับราคาโปรโมชั่นนี้ครับจนถึงเดือนธันวาคมนี้นะ ต้องบอกเลยว่าต้องรีบจองกันหน่อยครับสำหรับใครที่อยากได้ราคาพิเศษนี้ครับแล้วก็ได้ในเรื่องของของแถมอย่างกล้องหน้าหลังครับผม และราคาของเจ้า ZONTES 350E นะครับอยู่ที่ 159,000 บาทครับ ซื้อตอนนี้นะครับมีโปรโมชั่นลดอีก 6,000 บาทครับผม เรียกได้ว่าต้องรีบกันหน่อยนะครับสำหรับใครที่อยากได้โปรโมชั่นในเรื่องของราคาของทั้ง 2 รุ่นนี้ครับสำหรับใครที่ดูมาจนถึงตอนนี้แล้วนะครับ ชอบคันนี้หรือว่าชอบคันนี้หรือว่าชอบทั้ง 2 คันแบบไหน พิมพ์คอมเมนต์บอกผมให้ทราบกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมแม็กขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Mini skirt on, my body in glitter. Platform sneakers, all the boys want a picture. Two foreign cars, I make rich look richer. Save your breath, baby, I'm not going home with ya.
Mini skirt on, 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 on. Two, two, two foreign cars, I make rich look richer. Save your breath, baby, I'm not going home with y'all.
Mini skirt on, my body in glitter. Platform.